คำเตือนวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อแสดงความสวยงามของปลากัดประจำชาติไทย ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์และสร้างความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนฟอนต์ตัวหนังสือเดี๋ยวผมจะไปเรียงใหม่นะ จุ๊บๆ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเต้ยเบต้านะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอวดนะครับพ่อพันธุ์ปลานะครับณปัจจุบันของผมเนี่ยผมใช้เป็นสายไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์ปลานะครับที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อ multicolor ชุดที่ออกมาเป็นสีชมพูเยอะๆนะครับ ซึ่งผมขายในช่องเต้ยเบต้าพ่อค้าสุดหล่อนะครับ แล้วมาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Galaxy Nemo นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะไล่ให้เป็น dot นะครับ ปลาประมาณนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะปัจจุบัน แล้วก็หางนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ทุกคน โอ้โห พูดเหมือนโม้นะครับไปเดี๋ยวเราจะดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ทุกคน โอ้โหสองตัวนี้คือ ผมค่อนข้างชอบอะทุกคน นี่มาที่ตัวต่อมาครับ โหน้ำตัวนี้ก็จะเป็น multicolor นะครับ เข้ากับcopper มุกทอง นี่ทุกคน ตัวนี้โชว์บ่อยนะครับ นี่อันนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้สายเดียวกันเลยนะครับ3ตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็น multicolor ที่มันเป็น black star นะครับ เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนน้ำให้ทุกคนดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่เห็นกันนะครับ โอ้โห น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วทุกคน รอผมสักครู่ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว ผมถ่ายด้วยมือถือนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เบอร์ทุกคนครับ ผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างครับพันปลาที่ผมใช้ตรงนี้นะครับ อายุ 5 เดือนเกือบ 6 เดือนทุกตัวนะครับ ทุกคน เครื่องเขาก็เลยดูแบบบิ๊กบิ๊กเบิ้มหางใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือปลาพวกนี้จะถ้าขายจะได้ราคาดีมากนะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยใจร้อนนะครับ ผมก็จะขายไปประมาณอายุปลา3 เดือน 4 เดือนเนี่ยผมจะเริ่มขายละ แต่ว่าปลาเกรดประมาณนี้เนี่ยก็คือปลาที่เป็น top form จริงๆนะครับ แล้วผมก็ เลี้ยงมันมาผูกพันกับมันนะ ก็เลยไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็ชอบมันด้วย ตัวนี้เหมือนเดิมครับเป็น multi นะครับ multi ที่เป็นออกเนื้อสีชมพูนะครับ หางสีชมพูอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น pattern นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Galaxy Nemo นะครับ ตัวจริงนี่ต้องบอกว่าสีเข้มนะครับ แต่ว่ากล้องมือถือผม ได้แค่นี้นะครับ เซนเซอร์มันได้แค่นี้ มาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้โอ้โหโชว์บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องนู้นช่องนี้นะครับโอ้โห นี่ก็จะเป็น multi นะครับ เข้ากับ Copper Gold นะครับ แต่ตัวรักของผมนี่จะเป็นตัวนี้นะ มาดูกันตัวต่อมาครับ นี่แล้วก็จะเป็นสาย เหมือนเดิมครับ Nemo multi นะครับ บวกเข้ากับคอป มุกทองนะครับ ทุกคนคือผมเก็บ2ตัวนี้ไว้ก็คือ2ตัวนี้เกล็ดมันออกค่อนข้างสีทอง แล้วก็ ลายหางของเขามันค่อนข้างที่จะเป็น แรปลายแบบเป็นลายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ตัวนี้มันจะออกแบบเป็นเฉดสีทองทองอะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่นะครับจะมีประกายทองทองบ้างนะครับทุกคน คือปลาเจนนี้ผมจะเน้นเป็นนิโม่ที่มันมีเชื้อสายเลือด ให้มันหลากหลายนะครับ แล้วก็ ให้ติดสีทองออกหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ย คือเวลาเขาโดนแสงแดดอ่ะเขาจะสีสวยมากครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้คือไม่ยอมสู้ปลานะครับ อันนี้จะเป็นชุด นีโม่ที่เป็น star นะครับนีโม่ star อันนี้ไล่เองนะครับ นี่จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้คือไม่ยอมคึกเลย แล้วก็ยังมีพ่อพันธุ์ แล้วก็ยังมีตัวอื่นนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนน้ำนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะ นี่จะเป็นเฮลบอยนะครับ ถ้าสนใจทักมาได้นะครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่ขนาด 1.2 นะครับ ถ้าใครอยากจะไปขุนเองนะครับ ก็ขายที่ 250 แล้วกัน ถ้าใครสนใจนะทุกคน อันนี้ก็เป็นชุด multi เหมือนกันนะครับ multi ที่เป็นออกสีชมพูเนาะ นี่เป็น Galaxy Nemo ครับ จะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น multi นะครับ อันนี้เป็น multi ชุดเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Galaxy Star นะครับ ปลาชุดนี้จะแบบเน้นให้เกล็ดแบบเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มขึ้นมาใหม่เยอะแล้ว อันนี้มีคนซื้อไปแล้วครับ ตัวนี้สีหวานมากทุกคนเนี่ย ถ้าไม่อยู่ในใบหูกวางมันจะออกเป็นเหลืองๆนะครับ อันนี้จะเป็น black light นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ผมก็ขายเหมือนกันนะครับ ก็ ตัวละ 250 แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะ 250 คือไม่รวมค่าส่งนะ ขนาดปลาอยู่ที่ 1.5 เลยนะครับ ทั้งคู่เลย ตัวนี้จะออกเป็นสีเขียวๆนะครับ นี่ก็จะเป็น multi นะครับ อันนี้เป็น นีโม่เหมือนกันนะครับนีโม่ multicolor นะครับ ข้างบนนี่คือยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะ ผมไปสร้างภาพมาตะกี้แค่เปลี่ยนแค่นิดเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวจะแซวผมอีก <laughs> หยอกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Galaxy Nemo เหมือนกันนะครับทุกคน โอ้ มาข้างบนนะครับ อันนี้เป็น multi สีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมเป็นพ่อเหมือนกันนะทุกคนตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ว่าจะจับทำพ่อนะครับ ทุกคน เริ่มก่อวอร์ดแล้ว เป็นปลาตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก แล้วผมไม่ได้ใส่ที่กั้นด้วย ทีนี้เขาก็จะไม่ค่อยสู้กันนะครับ เวลามาถ่าย นี่ ตัวนี้ก็ทำเป็นพ่อได้นะทุกคน ลายเขาสวยแล้วก็เป็นดอทดอท ให้โชว์อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ คือโหลอะผมยังใส่มาไม่หมดนะครับ ดู ข้างบนก็ ต้องซ่อมสแลนอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยว อาจจะเตรียมสถานที่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ดูความรกของฟาร์มผมไม่ได้อยู่ฟาร์มมา3 วัน โอ้สุดยอดครับ ทุกคน รกมากครับทุกคนครับโอ้โหหวังว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำปลากัดอยู่นะครับ ก็น่าจะทำเรียบร้อยกว่าผมนะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็พามาชมปลานะครับที่เป็นพ่อปลาณปัจจุบันของผมเนาะก็มียืนอยู่ประมาณ6ตัว7ตัวนะครับแล้วก็จะมีอยู่ในถังนู้นก็คือเขาเลี้ยงลูกอยู่เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก่อนแล้วผมก็จะให้ดูครับส่วนใหญ่ตรงนู้นนะครับน่ะตรงนู้นนะครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาที่กำลังรัดกันอยู่นะครับก็จะเป็นพวก Hellboy หาง star tail นะครับแล้วก็จะเป็น copper yellow อะไรอย่างงี้นะทุกคนเดี๋ยวขึ้นแล้วผมจะมาให้ดูสเปคปลาที่ใช้เป็นพ่อปลานะทุก